สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่องน้ำข้าว Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้จะพาละครสั้นเรื่องเมื่อฉันไปย้อมสีผมกันเชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรทำนั่งดูทีวีดีกว่า ดูช่องน้ำข้าว Channel ดีกว่ากำลังสนุกเลย เฮ้ยเพื่อนโทรมา ฮัลโหลไอมี ฮัลโหลไอมีฉันเพิ่งทำสีผมมาใหม่สวยปะเฮ้ยสวยแกไปทำที่ไหนอะฉันไปทำที่ร้าน ฉันไปทำที่ร้านจะสีมาโหมิ่งโคตรสวยเลยแก จริงเหรอร้านเจ๊สีตรงไหนเออแกส่งโลให้ละกันนะโอเค ไปดูสิ หุย เดี๋ยวใกล้บ้านอะไรนี่ว่าไปทำบ้านดีกว่าอยากทำอยู่พอดีเลยเฮ้ยไปทำบ้านดีกว่า ไปทำผมบ้างดีกว่าเดี๋ยว search ก่อนว่าเดี๋ยวเราดูเดี๋ยว ไปค่อยไปเลือกสีเดี๋ยวค่อยไปเลือกสีที่ร้านเจสีดีกว่า เดี๋ยวแวะซื้ออะไรที่ร้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทำสีผมอะเดี๋ยวมันต้องนานแน่ๆ ทำสีผมต้องนานแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรกินที่ลูมาร์ทก่อน ซื้อน้ำดีกว่า ซื้อนี่ดีกว่า มีไอติมได้ซื้อไอติมได้สักสองอัน อะไรนะ มาม่า ข้าวปั้นนั่นละกันช็อกโกแลตซื้อเยอะเลย หยิบมาละซื้อโค้กดีกว่ามา ทั้งหมดเท่าไหร่คะเดี๋ยวขอนับตังค์กันไปนะคะ ทั้งหมด125 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะกันนะใช่ไหมนะคะโอเคค่ะ ได้ของมาละ ไปทำผมดีกว่า อยู่ไกลไหมเนี่ย อยู่ไม่ไกลนะจากโล ไปเลย อยากทำมานานแล้ว ฉันว่าฉันจะทำสีน้ำเงินดีกว่าฉันชอบสีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบบลูฮาวายดีกว่าน่าจะสวยนะ เดี๋ยวไปเลือกสีกันดีกว่า เดี๋ยวไปเลือกสีก่อน นี่หรอร้านจะสี สวยเหมือนกันนะเนี่ยตึกใหญ่ด้วย สวัสดีค่ะเจสีสวัสดีจ้ะหนูวันนี้มาทำอะไรจ๊ะ วันนี้หนูมาทำสีผมค่ะนั่นหนูไปเลือกสีผมตรงนั้นก่อนนะโอเคค่ะเดี๋ยววางกระเป๋าก่อน โหเลือกสีนี่แหละสีที่เราจะมาทำวันนี้ เจสี่ค่ะ อะไรอะวันนี้จะทำสีอะไรคะ วันนี้นะคะหนูอยากจะทำสีน้ำเงินบลูฮาวายสีน้ำเงินเข้มๆนิดนึงค่ะอ๋อได้เลยจ้าไปนั่งเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊ทำให้นะค่ะ เอ้ยไปนั่งทำดีกว่า ดูซิสีจะสวยไหมเนาะ เฮ้ย แป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ โอ้โห เฮ้ย น่าจะเสร็จเนี่ยกัดสีผมดีกว่ากัดสีผมให้ลูกค้าก่อน เฮ้ย ปิงกัดสีผมเสร็จแล้วเนี่ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปก็เป็นสีน้ำเงินละ ไม่กี่นาที เฮ้ยเสร็จแล้วโอ้ สวยมากเลยค่ะ จ้าสวยไหมสวยไหมคะสวยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ1,500ค่ะโอ้ยไม่แพงเลยนี่ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปเอากระเป๋าคืนกันค่ะ กลับบ้านดีกว่า ทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนอยากจะบอกว่าเขาเข้าออกเกม3รอบเลยนะคะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า